จะเอาชนะความโกรธได้อย่างไร สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราชนะความโกรธด้วยการไม่โกรธ ฉันทำได้ไหม เราต้องถามตัวเองค่ะ ลองมาดูว่าความโกรธเกิดเพราะเราโกรธใคร เราโกรธเขาหรือว่าเราโกรธตัวเองกันแน่ ในตอนที่โค้ชเต็มใจเองทำงานประจำค่ะ ตอนนั้นต้องตื่นเช้าเตรียมตัวเอง เพื่อที่จะไปทำงานให้ได้ทันเวลาแล้วก็เตรียมลูกด้วยค่ะ ต้องไปส่งลูกที่โรงเรียนเราต้องเตรียมอาหาร เตรียมการเดินทางให้ไปทัน แล้วก็ต้องไปแวะโรงเรียนก่อนก่อนเข้าที่ทำงาน บางวันก็สายค่ะ ไปไม่ทันงานเลยค่ะ เตรียมอาหารเช้าไว้แต่ก็ไม่มีเวลากิน ทีนี้อะทำยังไงคะ พอเวลามันจะสายเราก็เริ่มรู้สึก ลนแล้วค่ะบ่นลูกโวยวายลูกใหญ่เลยดูลูกมากมายเลยว่าอุ้ยทำไมช้าจังเลยวันนี้หนูมัวแต่เล่นเออละเหยอยู่นั่นแหละตื่นแล้วไม่รู้จะรีบทำอะไรให้ทันโหบ่นเป็นหมีกินผึ้งเลยแต่งตัวเสร็จก็ไม่รู้กินข้าวเนี่ยแม่ต้องมาเสียเวลารอคอยอีกเนี่ยบ่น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 เป็นหมีกินผึ้งทุกวันค่ะที่โกรธเนี่ย เราโกรธลูกสาวที่ชักช้าหรือว่าเราโกรธตัวเราเองกันแน่ คำบ่นต่างๆฟังดูนะโยนความผิดให้ลูกหมดเลยแม่งลูกผิดตลอดแต่แท้ที่จริงมันไม่ใช่ค่ะเมื่อได้มาเรียนรู้ในสายของการพัฒนาเนี่ยค่ะได้เกิดการเรียนรู้จากตัวเองค่ะเฮ้ยเราได้เห็นพฤติกรรมยอมรับตัวเองโดยมองเข้าไปตามความเป็นจริงเลยค่ะเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้น นับครั้งไม่ถ้วนอ่ะที่เราบอกว่าเฮ้ยเป็นความผิดของลูก เราก็ต้องเผชิญเรื่องนั้นตลอดไปค่ะเพราะลูกก็ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงให้เราได้ยังไงค่ะ แต่เหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดซ้ำๆวนๆจนเรารู้สึกทนไม่ไหวแล้วแท้ที่จริงแล้วค่ะที่เราโกรธเฮ้ยเราไม่ได้โกรธลูกนะเราโกรธตัวเราเองที่เราทำอะไรไม่ได้ดั่งใจตัวเองตื่นมาเราก็เออละเหยเล่นโทรศัพท์ทำงานบ้านสารวนคิดว่าโอ้เวลายังทันแต่พอเวลาไม่ทันจริงๆค่ะ เราก็เลยหลอนลนเลยโยนความผิดที่ไหนได้นะคะจริงๆแล้วเราก็เห็นแล้วโอ้พฤติกรรมของเราเองคราวนี้ค่ะที่เราสายเราก็ต้องยอมรับว่าเราเออละเหยเองแล้วเราไปสายเองเราไปส่งลูกไม่ทันก็เป็นเพราะเราเองอ่ะต้องรับผิดชอบตัวเองค่ะ แล้วก็ไม่โกรธเพราะว่าไอ้ที่ผิดพลาดทั้งหมดที่เราเคยโยนความผิดให้ลูก จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิดของเขาเราต้องรับไว้เองเพื่อที่เราจะแก้ไขคราวนี้ก็ต้องมาเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วก็ได้เห็นเลยว่าโอ้ทุกอย่างเป็นความผิดของฉันปรับเปลี่ยนการเรียนรู้ใหม่เลยค่ะต้องไม่โยนความผิดให้ใครค่ะเราจะได้ดังใจตัวเราเองขึ้นในทุกๆวันเพราะเราได้เห็นพฤติกรรมแล้วอะไรที่ไม่ดีเราก็ปรับค่ะอะไรที่เราเคยบ่นไม่ต้องบ่นค่ะเพราะสิ่งเหล่านั้นคือฉันเองที่ผิดก็ยอมรับที่จะเรียนรู้แล้วก็ ตื่นให้มันเร็วขึ้นถ้ากิจกรรมทุกอย่างเราต้องทำให้หมด แต่ถ้าเราคิดว่าตัดอะไรได้บางอย่างเราก็ตื่นเวลาเดิมแล้วก็ทำให้เต็มที่อันนี้แหละค่ะคือการรับผิดชอบตัวเองโดยที่เราจะต้องไม่โกรธใครแล้วค่ะเพราะคนคนนั้นคือฉันเองค่ะ